สวัสดีครับ อวิไลศักดิ์ฟาร์มนะครับ โต๊ะนั่ง ดื่มชาผมเต็มไปด้วยต้นไม้แล้วครับตอนนี้ เอาต้นไม้มาพัก ไว้ก่อนนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู ต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะครับ ต้นนี้ชื่อเสน่ห์จันแดงนะครับ เป็นไม้ประดับ ไม้มงคล ที่มีลักษณะ สวยงามมากนะครับ ดูใบของเขา สวยมากครับ เป็นว่านเสน่ห์จันแดงนะครับ ว่านเสน่ห์จันแดง ก้านเขาจะ ออกสีแดงนะครับ เป็นสีแดงเลือดหมู ใบเขาสวยงามมากนะครับ ผมปลูกไว้ใน แสงลำไรนะครับ ตอนนี้กำลังสวยงามเลย ดูก้านใบเขาจะลำต้นเขาก้านใบเขาจะเป็นสีแดง ชื่อ เสน่ห์จันแดงนะครับ เป็น ไม้มงคลนะครับเสน่ห์จันแดง เชื่อกันว่าเป็นไม้ มหานิยมนะครับ ไม้เมตตามหานิยม เงินทองไหลมา ปลูกไว้ หน้าร้านค้าขาย ก็จะเป็น ที่ คนจะนิยมชมชอบนะครับ ปลูกไว้หน้าร้าน สวยมากครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ต้นเขานะครับ การขยายพันธุ์เขาก็จะ ขยายหน่อนะครับแยกหน่อนะครับ เขาก็จะมี มีลูก เมื่อหน่อเขาโผล่ขึ้นมา เราก็จะแยกหน่อไป เพื่อจะขยายพันธุ์นะครับ ไม่ยากนะครับ ว่านเสน่ห์จันทร์แดง ปลูกในกระถางนะครับ ในกระถาง ขาตั้งที่ผมทำเอง ทำด้วยไม้ไผ่ เหมาะเจาะพอดีเลยนะครับ โอ้ไม่ได้ดู ด้านใต้ของใบนะครับโอ้ด้านใต้ก็สวยนะครับ นี่ อันนี้ด้านใต้ของใบนะครับ สวยมากครับใบเขาครับ จะออกสีแดง เรื่อยๆเลาะ อ่าเลาะขอบใบนะครับ ว่านเสน่ห์จันทร์แดงนะครับ เป็นไม้มงคล สวยมากครับ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ